สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ พี พี News พากินพาเที่ยวทุกทิศทั่วไทยนะครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาติดกับริมโขงนะครับคือตรงนี้เองเป็นบริเวณแม่น้ำสองสีซึ่งบรรจบระหว่างหลังผมนี้เป็นแม่น้ำมูลนะครับแต่ด้านซ้ายมือของผมตรงนี้เป็นแม่น้ำโขงเป็นจุดบรรจบของสองแม่น้ำมารวมกัน ตรงนี้ผมมานั่งอยู่ตรง ร้านอาหารมองโขงนะครับซึ่งบรรยากาศผมจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวชิมดูครับตรงนี้คือต้มยำปลาคังนะครับ นี่ครับคือต้มยำปลาคังที่ สดๆนะครับ ความหอมอร่อยแต่กลิ่นหอมออกมาแล้วนะครับว่าบรรยากาศของ หม้อต้มเนี่ยน่าเชียวชวนชิมนะครับตรงนี้คือแนะนำให้ท่านผู้ชมมาดูตรงนี้ก่อนนี่ก็เป็นกุ้งแช่น้ำปลานะครับที่เราสั่งมาเป็น อาหารประจำของร้านมองโขงตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะชิมดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงสมคำล่ำลือที่พี่น้องนักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวมาชมว่าตรงนี้ทั้งสะอาดทั้งความสวยงามของทิวทัศน์และก็อาหารก็อร่อยเดี๋ยวผมจะชิมดูก่อนนะครับ ร้อนๆนะครับ บรรยากาศร้อนๆแบบนี้ ต้มสดๆนะครับปลาสดกลิ่น ของอ่าเขาเรียกว่าถ้าภาษาอีสานเขา เรียกว่าผักอีออมหรือผักขยงบ้านเราเนี่ยภาษาไทยก็ผักขยงนะครับ ช่วยดับคาว ดับคาวนะครับของปลาเนื้อปลานะครับ ว่าความอร่อยเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะชิมดูก่อนนะครับ เนื้อปลาสดๆนะครับ โอ้โหร้อนๆเลยนะครับนี่ เราสั่งมา เป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของร้านอาหารตรงนี้ อื้อหือ รสชาตินะ อร่อยครับอร่อยสมคำล่ำล่ำลือครับ เพราะว่าเป็น ต้มยำ ปลาคังนะครับ รสชาติอร่อยมาก แล้วร้านที่เขา จัดบริเวณที่ให้นั่งรับประทานนะครับ มันมองเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามอยู่ตลอดนะครับ แล้วอาหารตรงนี้ก็สะอาดสด อร่อยนะครับเดี๋ยวกุ้งแช่น้ำปลาเป็นยังไงมั่งครับเดี๋ยว ผมจะพามาชิมกันสดๆเลยครับ รสชาติเป็นยังไงนะครับ ปลาสดๆตัวใหญ่มาก ครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ เราเอากันสดๆชิมกันสดๆ อื้อหือ กุ้งสดมาก เนื้อหวานด้วย เนื้อหวานสดๆนะครับ อร่อยมากครับ เพื่อนสมาชิกท่านใดสนใจ มาเที่ยวมาชมมาชิมนะครับ ก็มาได้นะครับ ตรงนี้อยู่ที่ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีครับ ก็สุดเขต แดนสยามนะครับ ก็บริเวณนี้แหละ แล้วพี่น้องเพื่อนสมาชิกก็ได้เห็นว่า แม่น้ำ สองสายมาบรรจบกันก็เป็น อ่าน้ำ สองสี แม่น้ำสองสีครับ คือ แม่น้ำโขงกับแม่น้ำมูลมาบรรจบกัน จุดสุดท้ายของ สุดเขตแดนสยามนะครับ ตรงนี้ก็ มานั่งชมแล้วก็ทานไปด้วยนะครับ